สวัสดีครับ นี่คือ Adventure วิถีคนสูบน้ำหาปลาขี้เก่า วันนี้ผมจะสูบน้ำขึ้นมา เพื่อที่จะหาปลา วันนี้จะมีปลาหรือเปล่านะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมมาหาปลานี่ไงปลาในสระ ผมว่าแม่ของผมสูบไปหมดแล้ว ผมก็จะลองมาหาใหม่ นี่คือสระหลังบ้านของผม ไหนดูซิว่าผมจะได้ปลาไหม ปลาต้องอยู่ตรงนู้นแน่นอน อยู่ในขี้โคลน ผมจะเดินไปช้าๆเพราะว่าขี้โคลนมันลึกมาก นั่นไงผมพูดยังไม่ทันได้ขาดคำเลย มันก็ลึกจริงๆแหละ ผมต้องใช้ความระมัดระวังเพื่อที่จะหาปลาวันนี้นี่ไง ผมได้ปลาแล้วเขาเรียกว่าปลาช่อน ผมต้องจับมัน เพราะมันโดดแรงมากเลย ไม่รู้ว่ามันกินอะไรมานะ สงสัยปลาที่คุณพี่ได้มา คงจะแข็งแรงน่าดูนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะงมไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเห็นปลาสักตัว นี่ไง มันตัวเล็ก ก็เอาไปทำอาหารได้อยู่นะ อย่างเช่น ทอดกรอบ โอ้ นี่ผมเจออะไรนี่ ผมต้องลงไปดูซะแล้ว โอ้ มันคืออะไร มันคือถุงนั่นเอง ใครเอามาทิ้งวะ แล้วเมื่อไหร่จะได้ปลาล่ะครับ คุณพี่มาคนเดียว อย่างนี้ ผมคิดว่าผมจะหาไปเรื่อยๆ 24 ชั่วโมง เพราะว่า อากาศมันร้อน เดี๋ยวพวกปลามันก็ขึ้นมา เพราะว่ามันต้องขึ้นมาหายใจ เพราะในขี้โคลนเนี่ยมัน ไม่ค่อยที่จะมีออกซิเจนเลย ก็ขอให้ได้ปลานะครับ คุณพี่ ผมคิดว่ายังไงวันนี้ผมก็ได้ปลาแน่ๆ ในน้ำมีปลาไง ผมถึงต้องรอให้พวกปลาขึ้นมา นี่ไง ผมเจอแล้ว ผมจับถูกมัน ปลาช่อนนี่ไงดูสิ ผมต้องจับมันเพื่อที่จะให้มันไม่หลุด เมื่อกี้นี้ นี่ไงดูสิไซส์กำลังสวย โอ้ ผมต้อง ในบ่อน้ำแห่งนี้ อาจจะมีปลาให้เขาได้ปลาสักตัว เขาใช้เวลาหาปลาตั้งแต่เช้า เขาอยู่กับธรรมชาติ เขาสนุกกับการที่จะได้หาปลา ในอ่างแห่งนี้ ในขี้โคลนแห่งนี้ เขามีความสุข ที่ได้ลงมา หาปลา คุณคงไม่คิดสินะว่าเขาจะได้ปลา เขาพยายามมาก เพื่อที่เขาจะได้ปลา เขาต้องใช้ มือสองข้าง งมไปที่ ขี้โคลน เขาต้องใช้ลำตัวผ่านขี้โคลนที่ยากลำบากนี้เพื่อที่จะให้ได้ปลา เขาต้อง ใช้ความอดทน มาก และแล้วเขาก็ได้ปลากลับมา เขาบอกว่า ในขี้โคลนนี้ มันมีพวกปลาช่อน แอบ อยู่ใต้นี้ เขาต้องหามันให้เจอก่อนที่วันนี้จะหมดไป เขาบอกว่าพ่อของเขาได้จับปลาไปก่อนเขา จะมาถึง เพราะว่าเขาต้องขี่รถกลับมา เพื่อที่จะ มาหาปลาที่นี่ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร เขาจะหาปลา ขี้เก่านี้ ดูสิครับท่านผู้ชม ในขี้โคลนก็ยังมีปลา ดูสิครับ เขาได้ปลามาแล้ว เป็นปลาช่อน นี่แหละครับวิถีชีวิต อยู่แบบบ้านๆ อยู่แบบพอเพียง ออกมาหาปลาก็ได้ปลาแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่ไงผมได้ปลา มันคือปลาช่อน ไซส์กำลังสวยเลย ผมจับมาตั้งนาน ผมก็เพิ่งจะได้ปลา ผมคาดว่ามันจะมีอีก ผมจะลงไปหาอีกเพื่อที่จะได้ปลาเยอะกว่านี้ ตามผมมาเลย มันต้องอยู่แถวนั้นแหละพวกปลา
เห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชมถึงจะเป็นปลาขี้เก่าแต่ก็ยังมีปลานี่แหละครับวิถีคนหาปลาขี้เก่า ถึงจะเหน็ดเหนื่อยกับการ หาปลาในขี้โคลนแต่เขาไม่เคยที่จะท้อ เพราะว่าเขาได้ปลาไงครับท่านผู้ชม
ผมก็ได้ปลามาอีกตัวแล้ว ดูสิ มันเป็นอะไรที่พิเศษมากเลย ที่พวกปลามันอยู่ในขี้โคลน และมันออกมาให้ผมได้จับมัน ผมจะไปจับต่อแล้ว เพราะว่า มันจะมืดซะก่อน เพราะวันนี้ผม จะหาปลาให้ได้ปลาเยอะๆกลับไป เพื่อที่ผมจะไป ทำอาหาร ในตอนเย็น
นี่แหละครับท่านผู้ชมเขาว่าในขี้โคลนก็ยังมีปลาในนาก็ยังมีข้าว
พูดผิดแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวไง
ในขี้โคลนที่แสนจะลึก ยังมีปลาให้เขาได้จับ เขาชอบที่จะจับปลา เขาไม่เหน็ดเหนื่อย ในการจับปลาเลยสักนิด เขามีความสุข อยู่ในขี้โคลนแห่งนี้ และก็อากาศยังดี
ดูสิครับท่านผู้ชมเขาก็ได้ปลามาอีกแล้ว ซึ่งเป็นปลาช่อนที่ใสสวยมากเลยครับท่านผู้ชมดูสิ
เป็นอะไรพิเศษมากเลย ที่ผมได้ปลาในขี้โคลนนี้ ผมไม่เคยหวังเลยว่า มันจะตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่ผมก็ได้มาแล้ว ผมดีใจ ผมจะเอาไปทำกับข้าวอย่างเช่นต้มกิน มันอยู่ตรงนั้นแหละพวกปลาเนี่ย มันไม่ไปไกลหรอก เพราะว่ามันอยู่ในขี้โคลนไง ผมจะไปหาต่อ เพื่อที่วันนี้ ผมจะได้ปลา ให้มากกว่าที่เคยได้เมื่อก่อน
ดูสิครับท่านผู้ชม เขามีความสุขกับการได้ออกมาหาปลาจนเขา ต้องทำแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม ถึงจะมีแต่ขี้โคลนแต่ก็มีปลาเขาดีใจใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ถึงแม่ของเขาจะหาไปหมดแล้ว แต่เขาก็ยังได้ปลาอยู่นะครับท่านผู้ชม
สำหรับวันนี้ผมก็จะพอแค่นี้ก่อน เพราะว่าผมได้ปลา ผมได้เยอะอยู่นะ ถึงจะเป็นปลาขี้เก่า ถึงจะหาไปหมดแล้ว แต่ก็ยังมีปลา อากาศมันร้อน พวกปลามันก็เลยขึ้นมา ทำให้ผม ได้ปลาไงครับ
Wow.
ผมเนี่ย ต้องใช้ความสามารถพิเศษดูสิปลาที่ผมได้มา มันตัวใหญ่ไหมล่ะ
Wow.
ผมจะเอาไปต้ม ต้มคงอร่อยเลยทีเดียววันนี้ เพราะว่าผมได้ปลาตัวใหญ่ ผมก็จะไปแล้ว ผมไปแล้วนะ ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ไว้ผมจะทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกัน เพราะนี่คือ Adventure